สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขต สอง ภายใต้วิสัยทัศน์ พัฒนาองค์กรสู่ความเป็นเลิศ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐานสู่มาตรฐานสากล โดยมีนายประสิทธิ์ ไชยวงศ์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา นางณัฐวิภรณ์ จันต๊ะพรมมา ได้ช่วยและมีส่วนร่วมในการพัฒนาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ด้วยรูปแบบ นัด สาม บี System Model ซึ่งมีกระบวนการทำงาน โดยยึด สาม หลักการสำคัญดังนี้ หนึ่ง หลักนโยบาย สอง หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สาม หลักธรรมาภิบาล นำมากำหนดเป็นกรอบวิสัยทัศน์และแนวทางการพัฒนา มีแนวทางการขับเคลื่อนคือ นัด N Nice and Willingness สุภาพอ่อนน้อมและมุ่งมั่นในการทำงาน A Accountability and Academic โปร่งใสตรวจสอบได้และมีภาวะผู้นำทางวิชาการ T Technology Digital and English Literacy มีความรู้ความสามารถด้านดิจิทัลและภาษาอังกฤษ T Teamwork and Connection ยึดหลักการทำงานเป็นทีมและระบบเครือข่ายที่ดี ขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ด้วยวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ และนำ เค พี ไอ มาวัดผลการดำเนินงาน น้อมนำศาสตร์พระราชาเป็นกรอบแนวทางการดำเนินงาน มีความเชื่อมั่นว่า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขต สอง เป็นเขตพื้นที่คุณภาพ สาม บี คือ Best Management to Smart Office การบริหารองค์กรสู่ความเป็นเลิศ สอง Best Effectiveness การทำงานที่มีประสิทธิภาพสูงสุด และ สาม Best Achievement การทำงานที่มุ่งผลสัมฤทธิ์สูงสุด ซึ่งจะส่งผลต่อคุณภาพนักเรียน สาม อาร์ แปด ซี ซึ่งเป็นเป้าหมายสำคัญของการจัดการศึกษาชาติ จากการมีส่วนร่วมในการพัฒนาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาด้วยรูปแบบ นัด สาม บี System Model มีสัมฤทธิ์ผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ดังนี้ องค์ประกอบที่ หนึ่ง การบริหารจัดการองค์การสู่ความเป็นเลิศ ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง การบริหารจัดการที่ดี มีการจัดกระบวนการการบริหารและการจัดการศึกษาที่เป็นระบบ โดยยึดหลักธรรมาภิบาล นำข้อมูลสารสนเทศมาใช้ในการบริหาร และพัฒนางานตามบริบทของเขตพื้นที่การศึกษา นำโปรแกรมต่างๆ มาใช้ในการบริหารจัดการ พัฒนาคลังความรู้ผ่านเว็บไซต์น่านสอง Content Center เพื่อเป็นแหล่งข้อมูล ให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัดและผู้ที่สนใจ ใช้แผนเป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการศึกษา สร้างและพัฒนานวัตกรรมในการบริหารจัดการ ประชาสัมพันธ์อย่างมีประสิทธิภาพ ผ่านสื่อออนไลน์และออฟไลน์ เช่น เว็บเพจ งานประชาสัมพันธ์น่านเขตสอง เว็บไซต์สพป.น่านเขตสอง เป็นต้น อีกทั้งยังนำผลการดำเนินงานที่ผ่านมา มาใช้ในการปรับปรุงพัฒนาการบริหารจัดการศึกษา ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ตัวชี้วัดที่สอง การพัฒนาสู่องค์การแห่งการเรียนรู้ ส่งเสริมให้บุคลากรทุกคนมีความกระตือรือร้นในการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ มีความคิดเชิงระบบ นำเรื่องการสร้าง Mindset การสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการประชุม อบรม และการปฏิบัติงาน เป็นวิทยากรให้ความรู้ในเรื่องการสร้าง Mindset สำหรับการพัฒนาบุคลากรในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด กระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ให้บุคลากรทั้งในเขตพื้นที่การศึกษาและในโรงเรียน รวมทั้งผู้สนใจทั่วไป พัฒนาตนเองโดยใช้กระบวนการวิจัยเป็นฐาน นำองค์ความรู้มาประยุกต์ใช้พัฒนางานทั้งภายในและภายนอกองค์กร ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ตัวชี้วัดที่สาม การกระจายอำนาจและการส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการบริหารและการจัดการศึกษา ส่งเสริมการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วมในทุกระดับ มีการกระจายอำนาจในการบริหารจัดการศึกษาตามกรอบภารกิจหลักสี่ด้าน สนับสนุนส่งเสริมการทำงานแบบองค์คณะบุคคล คือกตปน จัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างสพป.น่านเขตสอง และหน่วยงานอื่น เช่น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สาธารณสุข เอกชน วิทยาลัยการอาชีพ มหาวิทยาลัย มีการจัดการศึกษาของครอบครัว เช่น บ้านเรียนจอแดน ศูนย์เรียนรู้ท้องถิ่นห้วยพ่าน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน มีส่วนในการสนับสนุนการดำเนินงานของโรงเรียน องค์ประกอบที่สอง การบริหารและการจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ นางณัฐวิภรณ์ได้ช่วยและมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการงานทั้งสี่ด้านดังนี้ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง การบริหารงานด้านวิชาการ มีการพัฒนาครูปฐมวัยตามโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยอย่างต่อเนื่อง และมีนโยบายให้อนุบาลสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้โดยพัฒนาการสอนภาษาอังกฤษให้กับครูปฐมวัย เน้นนโยบายสู่การปฏิบัติเรื่องการพัฒนาภาษาอังกฤษ ให้สามารถสื่อสารได้ทุกคนทุกโรงเรียน มีการอบรมพัฒนาเทคนิคการสอนภาษาอังกฤษ เพื่อการสื่อสารให้แก่ครู และมีการวัดความสามารถครูตามกรอบ ซี อี เอฟ อาร์ จัดประกวดผลงานสื่อ และนำเสนอวิธีปฏิบัติที่ดีให้ครูได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ จัดทำเนื้อหาให้เรียนรู้ออนไลน์คือน่านสอง Content Center ให้กับผู้บริหารโรงเรียน ครูและนักเรียน ผู้ปกครอง และผู้สนใจทั่วไปได้เรียนรู้ จัดทำศูนย์เฉพาะกิจการจัดการเรียนการสอนทางไกลในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า พัฒนาครูแกนนำ Active Learning โดยใช้เทคนิคการนิเทศ Coaching and Mentoring จัดกิจกรรมรถโมบายเพื่อการศึกษา พัฒนาการอ่านคล่องเขียนคล่อง โครงการกพด พัฒนานวัตกรรมการอ่าน การเขียน พัฒนาระบบประกันคุณภาพ ตัวชี้วัดที่ สอง การบริหารงานด้านงบประมาณ บริหารด้านงบประมาณ โดยยึดหลักความถูกต้องตามระเบียบกฎหมายที่กำหนด มีความโปร่งใส ตรวจสอบได้ ช่วยกำกับติดตามตรวจสอบ ประเมินผล มีการจัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับภารกิจนโยบาย มีการพัฒนาและนำโปรแกรมงบประมาณมาใช้ในการบริหารจัดการ ให้มีความเชื่อมโยงกับงบประมาณและหลักฐานการเบิกจ่าย ตัวชี้วัดที่ สาม การบริหารงานด้านการบริหารงานบุคคล มีการวางแผนอัตรากำลังครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้สอดคล้องกับนโยบาย ปัญหา ความต้องการ ร่วมสรรหาและบรรจุแต่งตั้ง ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างถูกต้อง เป็นธรรม โปร่งใส ตรวจสอบได้ มีโปรแกรมสำหรับใช้เทคโนโลยีเข้ามาใช้พัฒนาระบบการวางแผน และบริหารอัตรากำลังข้าราชการครูและบุคลากร มีการยกย่องเชิดชูเกียรติ เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจ มีการพัฒนาครูผู้ช่วยใหม่ เพื่อให้เป็นครูมืออาชีพ ตัวชี้วัดที่ สี่ การบริหารงานด้านการบริหารทั่วไป มีการพัฒนาระบบและเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศ น่านสอง Content Center จัดทำสำมะโนนักเรียน และการรับนักเรียนในเขตรับบริการอย่างทั่วถึง นำเทคโนโลยีมาใช้ในการลงเวลามาราชการ การขออนุญาตไปราชการ การลา การใช้รถยนต์ การจองห้องประชุมออนไลน์ รวมถึงการเตือนผ่านระบบ ไลน์ Notify Token มีการสร้างเครือข่ายความร่วมมือจากบุคคล หน่วยงาน ทั้งภาครัฐ และเอกชน เข้ามาระดมทรัพยากรเพื่อพัฒนาการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ ห้า การติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ มีการนิเทศติดตามตรวจสอบและประเมินผลการจัดการศึกษาตามโครงการนิเทศบูรณาการ โดยใช้พื้นที่และโรงเรียนเป็นฐาน ซึ่งเป็นกลไกในการดำเนินการให้บรรลุเป้าหมาย มีการนำผลการพัฒนามาใช้อย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่ สาม สัมฤทธิ์ผลการบริหารและการจัดการศึกษา ผลการบริหารและจัดการศึกษาที่เกิดจากการช่วยและมีส่วนร่วมตามบทบาทและภารกิจงานของนางณัฐวิภรณ์จันต๊ะพรมมา รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามีดังนี้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามีผลงานที่แสดงความสำเร็จและเป็นแบบอย่างได้ มีกระบวนการดำเนินงานให้บรรลุตามเป้าหมายของการจัดการสนับสนุนสถานศึกษารวมทั้งเพิ่มประสิทธิภาพ การบริหารจัดการอย่างเป็นระบบและเป็นแบบอย่างได้ ผู้เรียนระดับปฐมวัยและระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานมีคุณภาพตามหลักสูตร ผู้เรียนระดับปฐมวัยมีผลการประเมินพัฒนาการผ่านเกณฑ์มาตรฐานแต่ละด้าน ทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม สติปัญญา ร้อยละ เก้าสิบ ขึ้นไป ผู้เรียนในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานมีความรู้ทักษะกระบวนการพร้อมที่จะได้รับการพัฒนาในระดับการศึกษาที่สูงขึ้นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พนักงานราชการ และลูกจ้างในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษา มีผลงานเชิงประจักษ์ตามเกณฑ์ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ บุคลากร ผู้บริหารโรงเรียนและครูได้รับการยกย่องและรับรางวัลดังนี้ ผลการแข่งขันทักษะทางวิชาการของนักเรียนในโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้แก่ โรงเรียนบ้านเปียงซ้อ ได้รับรางวัลชนะเลิศ แนวปฏิบัติที่ดีด้านที่ หก ด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และด้านที่ สาม ด้านการส่งเสริมอาชีพ โรงเรียนบ้านห้วยโกน ชนะเลิศกิจกรรมการแข่งขันคัดลายมือระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม โรงเรียนบ้านยอดดอยวัฒนา ชนะเลิศกิจกรรมการแข่งขันการเล่านิทานระดับปฐมวัย ในโอกาสนี้ ผู้บริหารครูผู้สอนและนักเรียน จะเข้าเฝ้ารับเสด็จเพื่อรับรางวัลพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในงานประชุมวิชาการ โครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร ตามพระราชดำริ ณ จังหวัดสกลนครในเดือนตุลานี้ ผู้รับบริการและผู้มีส่วนได้เสีย มีความพึงพอใจในการบริหารและการจัดการศึกษา รวมทั้งการให้บริการ ผลจากการสำรวจความพึงพอใจ จากผลการดำเนินงานในทุกด้านพบว่าผู้รับบริการและผู้มีส่วนได้เสีย มีความพึงพอใจในการบริหารและการจัดการศึกษา และการให้บริการในภาพรวม ตั้งแต่ระดับมากขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ แปดสิบจุดสองสี่ ด้วยความทุ่มเทมุ่งมั่นตั้งใจ ในการช่วยและมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาของนางณัฐวิภรณ์ จันต๊ะพรมมา รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขตสอง ส่งผลให้เด็กทุกคนได้รับโอกาสเข้าถึงการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ มีความรู้คู่คุณธรรม มีจิตรักชาติ สถานศึกษาได้มาตรฐาน นักเรียนมีความสุข พร้อมที่จะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติสืบไป
น่านสองโปร่งใสใจซื่อสัตย์ ปฏิบัติเปิดเผยตรวจสอบได้ สานพลังร่วมมือและร่วมใจ สุจริตโปร่งใสใส่ใจบริการ
ด้านสองรวมใจให้เป็นหนึ่ง โอกาสเข้าถึงตรวจสอบได้ องค์กรดีมีมาตรฐานเราภูมิใจ สุจริตโปร่งใส สามัคคี